ในวิดีโอนี้เรามีทิปดีๆจากกรมอนามัยมาฝากค่ะ ทิปข้อแรกสำหรับการประกอบอาหารที่เป็นของทอด ควรเปลี่ยนน้ำมันใหม่ทุกวัน เพราะน้ำมันทอดซ้ำที่เสื่อมสภาพจะเป็นอันตรายต่อสุขภาพ และมีสารโพล่า สารพิษที่จะสะสมในร่างกายและก่อให้เกิดมะเร็ง นอกจากนั้นร้านอาหารควรจัดการน้ำมันทอดที่ใช้แล้วอย่างถูกวิธี โดยรวบรวมน้ำมันและกรองเศษอาหารออก เก็บในภาชนะที่ปิดสนิท อยู่ในที่เย็นและมืดเพื่อป้องกันการเสื่อมสภาพและกำจัดให้ถูกวิธี รู้หรือไม่ว่าน้ำมันทอดที่ใช้แล้วยังสามารถนำไปขายได้ที่ปั๊มบางจาก โดยเตรียมน้ำมันในภาชนะปิดสนิท ตรวจสอบจุดรับซื้อน้ำมัน ลงทะเบียน และนำน้ำมันมาขายกับโครงการทอดไม่ทิ้ง ทิปข้อที่ 2 หากร้านต้องการขอใบอนุญาตประกอบกิจการร้านอาหาร สามารถขอได้ที่สำนักงานเขตหรือสำนักงานส่วนท้องถิ่น และหากต้องการขอการรับรองมาตรฐานชาพลัส สามารถดูรายละเอียดผ่าน QR Code ได้เลย หวังว่าข้อมูลทั้งหมดที่ทุกท่านได้รับชมในคลิปนี้ จะเป็นประโยชน์กับการประกอบอาหารที่ถูกสุขอนามัย เพื่อสร้างประสบการณ์ที่ดีให้กับลูกค้าต่อไป ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักสุขาภิบาลอาหารและน้ำ กรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุข และ Grab